สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูวรรณิภาเรียบเรียง หรือเรียกว่าครูนก เป็นครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนโนนสูงศรีธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบเอ็ด สำหรับคลิปการสอนเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องการดำเนินการของเซต วิชาคณิตศาสตร์หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ สำหรับตัวชี้วัดในเรื่องนี้นะคะ จะเป็นตัวชี้วัด ค หนึ่งจุดหนึ่ง ม สี่ถึงหกทับหนึ่ง เข้าใจและใช้ความรู้เกี่ยวกับเซตและตรรกศาสตร์เบื้องต้นในการสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ สำหรับการดำเนินการของเซตนะคะ ในเรื่องนี้จะมีตัวดำเนินการทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ก็คือตัวแรกเลยค่ะ Union ตัวที่สองค่ะ Intersection ตัวที่สามคือ Complement และตัวที่สี่ค่ะคือผลต่าง ทั้งสี่ตัวดำเนินการนี้จะมีลักษณะอย่างไร ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มติวกันได้เลยค่ะ
ข้อนี้นะคะมันจะคล้ายๆกับการนำตัวเลขมาบวกลบคูณหารกัน แต่ว่าในเรื่องนี้เราจะนำเซตมากระทำอย่างอื่นแทน อย่างแรกเลยก็คือการนำเซต A กับเซต B มายูเนียนกันค่ะ สัญลักษณ์ที่ใช้จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เป็นตัว U มันหมายความว่าให้เรานำสมาชิกของเซต A กับเซต B มารวมกันค่ะ ตัวอย่างเช่นเซต A มีสมาชิกก็คือหนึ่ง สอง สาม เซต B มีสมาชิกก็คือ สาม สี่ ห้า ให้หา A union B ก็หมายความว่าเอาสมาชิกของทั้งสองเซตนี้มารวมกันค่ะ ถ้าสมาชิกตัวไหนที่มันมีซ้ำกัน อย่างเช่นมีเลขสามซ้ำกันแบบนี้ เราจะเขียนเลขสามเพียงตัวเดียวนะคะ ดังนั้นเซต A union กับเซต B เราก็จะได้สมาชิกที่มีก็คือตัวแรกเลยก็คือเลขหนึ่งค่ะ ถัดไปคือเลขสองค่ะ เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขห้าค่ะ ทีนี้การเขียนแผนภาพแทนเซตในส่วนที่เป็น A union กับ B เราก็จะทำการแรงเงาบริเวณที่เป็นเซต A ก็คือวง A ทั้งวง กับวง B ทั้งวงทั้งสองวงนี้นำมารวมกันค่ะ ก็จะเกิดเป็นบริเวณที่เรียกว่าเซต A union กับเซต B นั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะเป็นการดำเนินการ intersection เซต A intersection กับเซต B เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว U คว่ำค่ะ ตรงนี้หมายความว่าให้เราดูสมาชิกของเซต A กับเซต B ที่มันมีซ้ำกันค่ะ ตัวอย่างเช่น เซต A มีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง สาม เซต B มีสมาชิกคือ สาม สี่ ห้า ให้หา A intersection กับเซต B เราก็จะดูว่าทั้งสองเซตเนี่ยมันมีตัวเลขอะไรที่มันซ้ำกัน ปรากฏว่ามันมีเลข สาม ที่มันซ้ำกัน ดังนั้น A intersection กับ B ก็เลยตอบเซตของ สาม นั่นเองค่ะ ส่วนการแรงเงาแผนภาพส่วนที่เป็น A intersection กับ B เราก็จะทำการแรงเงาบริเวณที่มันซ้อนกันหรือคล้องกันตรงกลางตรงนี้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเป็นการดำเนินการแบบที่ สาม ก็คือ complement ของเซต A ค่ะ complement ของเซต A เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว A แล้วมีขีดอยู่ด้านบนนะคะ ตรงนี้หมายความว่าเป็นเซตที่มันอยู่ใน Universe แต่ว่าไม่ใช่เซต A ค่ะ ตรงนี้หมายความว่ามันเป็นเซตที่ไม่ใช่เซต A ค่ะ ตัวอย่างเช่น ให้ Universe คือเซตที่มีสมาชิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เซต A เป็นเซตที่มีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง สาม ให้หา A complement ก็หมายความว่าเป็นเซตที่อยู่ใน Universe แต่ว่ามันไม่ใช่ A ทีนี้ A ของเราคือ หนึ่ง สอง สาม ดังนั้นตัวที่เหลือที่อยู่ใน Universe ก็คือเลข สี่ กับเลข ห้า ก็จะถูกเรียกเป็น A complement หรือ complement ของเซต A นั่นเองค่ะ ดังนั้น complement ของเซต A ก็มีสมาชิกก็คือ สี่ กับ ห้า ค่ะ ส่วนการแรงเงาแผนภาพของ complement ของเซต A ก็จะทำการแรงเงาบริเวณด้านนอกของวง A ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือ complement ของเซต A นั่นเองนะคะ และสุดท้ายค่ะ การดำเนินการแบบที่ สี่ ก็คือผลต่างหรือการนำเซตมาลบกันค่ะ จะมีอยู่ สอง แบบก็คือ A ลบ B กับ B ลบ A ค่ะ มาดูแบบแรกก่อนนะคะ A ลบ B หมายความว่าอะไร A ลบ B จะหมายความว่าเป็นเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกที่อยู่ในเซต A ค่ะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในเซต B ค่ะ ตัวอย่างเช่นให้เซต A มีสมาชิกก็คือ หนึ่ง สอง สาม เซต B มีสมาชิกก็คือ สาม สี่ ห้า ให้หา A ลบ B ก็หมายความว่าให้เราไปดูสมาชิกในเซต A ค่ะ คือ หนึ่ง สอง สาม จะมีเลข สาม ที่เข้าไปอยู่ในเซต B เราจะลบออกไปนะคะ จะตัดเลข สาม ออกไปดังนั้น A ลบ B ก็จะเหลือเพียงเลข หนึ่ง กับเลข สอง นะคะ เราก็จะได้เซต A ลบ B ก็คือเซตที่มีสมาชิกเพียง สอง ตัวคือ หนึ่ง กับ สอง นะคะ ดังนั้นเวลาเราแรงเงาแผนภาพของ A ลบ B ก็จะทำการแรงเงาบริเวณที่มีสมาชิก หนึ่ง กับ สอง คือบริเวณตรงนี้นะคะ นี่คือ A ลบ B ค่ะ แต่ถ้าให้หา B ลบ A B ลบ A ถ้าเป็นโจทย์เดียวกันมันจะหมายความว่า เป็นเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นสมาชิกของเซต B ค่ะ แต่ไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต A ก็หมายความว่าเราไปดูสมาชิกที่เซต B ก่อนนะคะ ไปดูสมาชิกที่เซต B ก่อน มีสมาชิกคือ สาม สี่ ห้า จะมีเลข สาม ที่เข้าไปอยู่ในเซต A ก็จะตัดเลข สาม ออกไป ดังนั้น B ลบ A ก็จะเหลือเพียงสมาชิก สอง ตัว ก็คือเลข สี่ กับเลข ห้า ค่ะ ส่วนการแรงเงาแผนภาพเราก็จะแรงเงาบริเวณที่เป็นเลข สี่ กับเลข ห้า ก็คือตรงนี้นะคะ นี่คือแผนภาพของ B ลบ A ค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าแผนภาพของ A ลบ B กับ B ลบ A เนี่ย มันจะไม่เหมือนกันเลย นั่นหมายความว่าโดยปกติแล้ว A ลบ B กับ B ลบ A จะไม่เท่ากันค่ะ เหมือนกันลบจำนวนลบตัวเลขเลย แต่มันจะมีบางกรณีที่เท่ากันก็คือ เมื่อไหร่ที่ A ลบ B เท่ากับ B ลบ A เนี่ย มันจะเท่ากันเมื่อเซต A กับเซต B เป็นเซตที่เท่ากันค่ะ ซึ่งถ้ามันลบกันแล้ว มันจะได้เซตว่างนั่นเองค่ะ สำหรับสรุปนะคะ สรุป Union ก็หมายความว่านำสมาชิกของทั้งสองเซตมารวมกัน Intersection หมายความว่าดูสมาชิกที่ซ้ำกัน Complement ของ A ก็หมายความว่าไม่ใช่ A เมื่อเทียบกับ Universe นะคะ ผลต่าง A ลบ B ก็หมายความว่าสมาชิกที่อยู่ใน A แต่ไม่ได้อยู่ในเซต B ค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะ กำหนดให้ U คือเซตของ ศูนย์ถึงเก้า A คือเซตของ หนึ่ง สาม ห้า แปด B คือเซตของ สอง สาม แปด เก้า ให้หา A complement ค่ะ A complement ก็หมายความว่าไม่ใช่เซต A เมื่อเทียบกับ Universe นะคะ ไม่ใช่เซต A ก็คือ A เนี่ยคือ หนึ่ง ก็ไม่ใช่ หนึ่ง ไม่ใช่ สาม ไม่ใช่ ห้า ไม่ใช่ แปด ใช่ไหมคะตรงนี้ ดังนั้นเราก็จะได้ A complement ก็คือเซตของ ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด แล้วก็ เก้า ค่ะ ต่อไป B complement ก็คิดในลักษณะเดียวกัน B complement ก็คือเซต B เนี่ยมันคือเซตของ สอง สาม แปด เก้า หมายความว่าจะไม่ใช่ สอง สาม แปด เก้า ใน U ก็ตัด สอง สาม แปด เก้า ออกไปนะคะ ดังนั้นก็จะเหลือ B complement ก็คือเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ด ค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อ สาม ค่ะ ข้อ สาม คือเซตของ A union กับ B complement หมายความว่า ก็เราหา A complement กับ B complement มาแล้วในข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ก็เอามา union กัน ถ้า union กันก็หมายความว่านำสมาชิกมารวมกัน ดังนั้นข้อ สาม ก็จะได้คำตอบก็คือเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ เก้า ค่ะ ข้อถัดมาค่ะ ข้อ สี่ ข้อ สี่ A intersection กับ B A intersection กับ B ก็หมายความว่าสมาชิกที่อยู่ในเซต A กับ B ที่มันซ้ำกัน นั่นก็คือเลข สาม กับ แปด ค่ะที่ซ้ำกัน ถัดมาข้อ ห้า ค่ะ ข้อ ห้า ก็คือ A intersection กับ B ทั้งหมด complement หมายความว่าเราหา A intersection กับ B มาแล้วในข้อ สี่ ทั้งหมด complement ก็คือมันไม่ใช่ ไม่ใช่ A intersection กับ B ก็คือไม่ใช่ สาม กับ แปด ใน universe นะคะ ไม่ใช่ สาม กับ แปด ใน universe ดังนั้นก็จะเหลือคำตอบก็คือเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ เก้า ค่ะ ข้อถัดไปค่ะ ข้อ หก ข้อ หก ก็คือ เอ่อ A inter เอ่อ A complement intersection กับ B complement ก็หมายความว่าข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง ที่มัน intersection กันนะคะ อ่ะ intersection ก็คือซ้ำ ดังนั้นข้อ หก ก็เลยได้คำตอบก็คือตัวเลขที่ซ้ำกันค่ะ ก็จะมีเลข ศูนย์ สี่ หก แล้วก็ เจ็ด ค่ะ ส่วนข้อ เจ็ด ค่ะ A union กับ B ก็หมายความว่าเอาสมาชิกของเซต A กับเซต B มารวมกัน ก็จะได้คำตอบคือ เซตของ หนึ่ง สอง สาม ห้า แปด แล้วก็ เก้า ค่ะ ข้อ แปด นะคะ ข้อ แปด กับข้อ ห้า เนี่ยจะเหมือนกันเลย ดังนั้นคำตอบก็จะเหมือนกันก็คือเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ เก้า ค่ะ A intersection กับ B complement หมายความว่า อ่า เซต A ซ้ำกับที่ไม่ใช่ B ค่ะ A คือ A คือ หนึ่ง สาม ห้า แปด ไม่ใช่ B คือ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด ซ้ำกัน ก็หมายความว่าตัวเลข อ่า ที่ซ้ำก็คือเลข หนึ่ง กับ ห้า นั่นเองค่ะ และข้อ สิบ ค่ะ A ลบ B A ลบ B หมายความว่าอยู่ใน A แต่ไม่ได้อยู่ใน B อยู่ใน A เนี่ยมี หนึ่ง สาม ห้า แปด แต่มันมีเลข สาม กับเลข แปด ที่เข้าไปอยู่ใน B ดังนั้นเราก็จะตัดเลข สาม กับเลข แปด ออกไป ก็จะตอบเลข หนึ่ง กับเลข ห้า เป็นคำตอบของ A ลบ B ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องการดำเนินการของเซตเข้าใจกันไหมเอ่ย หากไม่เข้าใจสามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะสำหรับวันนี้จงทำตัวเป็นนักเรียนตราบเท่าที่ยังมีสิ่งให้ต้องเรียนรู้ ซึ่งนั่นหมายถึงทั้งชีวิตของคุณ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ และวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ